สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กตัวท็อปมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ผมกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว OLED 4K นะครับ การ์ดจอตัวเทพ RTX 3070 ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Intel Core i7 นะครับผม 8 Core 16 Thread นั่นก็คือ Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED เครื่องนี้เลยครับ เห็นโน้ตบุ๊กรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่
ชอบมะชอบมะ
จะโดนเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่นี่คือโน้ตบุ๊กที่ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้ว ก็ต้องนึกออกแล้วก็ร้องออกเลยกับดีไซน์ของตัว Zenbook Pro Duo นะครับ ทาง droidsans เองเราก็ได้รีวิวมาทุก gen เลยนะ ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ เมื่อปี 2 ปีที่แล้วที่มีตัว 14 นิ้วกับ 15 นิ้วใช่ไหมรอบนี้นะครับ เป็นตัวที่อัปเกรดสเปคขึ้นมา แล้วก็ยังมีการเก็บเรื่องของงานดีไซน์วัสดุต่างๆ เพิ่มเติมให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นด้วย กับ Zenbook Pro Duo 15 OLED ตัวนี้นะครับ สังเกตจากชื่อรุ่นก่อนเลย OLED หมายความว่าหน้าจอ OLED เพราะฉะนั้นเจ้า ZenBook รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว OLED 4K นะครับผมเรียกว่าสีสันการแสดงผลสวยงามแม่นยำมากขึ้น แถมส่วนของหน้าจอก็เป็น Nano Edge นะครับ เรียกว่าขอบบางด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงแม้จะเป็นจอ 15 นิ้ว แต่ Form Factor โดยรวมกับดีไซน์นะครับ พอๆกับโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วทั่วๆไป นอกจากเรื่องของสีสันบนหน้าจอนะครับผม ตัวนี้ทาง ASUS ยังเคลมว่าเป็นหน้าจอที่สามารถแสดงผล DCI-P3 ได้ถึง 100% นะครับ แล้วยังไม่หน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะครับ ปั๊บ นี่ ตึ๊กนะอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพนะครับดวงตาของเราเพราะว่าหน้าจอ
Okay.
OLED ตัวนี้นะครับสามารถลดแสงสีฟ้าได้มากกว่าจอ LCD ทั่วไปถึง 70% ส่วนหน้าจอที่ 2 หรือว่าตัว ScreenPad Plus นะครับรอบนี้ก็มีการออกแบบใหม่ เรียกว่าถ้าเกิดเราทำการเปิดฝาตัวเครื่องขึ้นมาจากครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะแบนราบไปกับเครื่องครับซึ่งเมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะครับตัวของ Tilting ScreenPad Plus ก็ช่วยยกหน้าจอที่ 2 ขึ้นมาให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่านอกจากตัวหน้าจอที่ยกขึ้นมาแล้วทำให้เราสามารถมองเห็นตัวจอ ScreenPad Plus ได้ง่ายขึ้นครับไม่ต้องชะเง้อยกตัวขึ้นมานะครับยังเลือกใช้วัสดุที่ช่วยลดแสงสะท้อนด้วยนะครับทำให้เวลาสัมผัสหรือทัชสกรีนด้านล่างนั้น ก็จะได้ผิวสัมผัสที่คล้ายกับพวก matte film นะครับก็คือจะเนียนๆไม่เป็นเงาไม่เป็นคราบรอยนิ้วมืออยู่นั่นเอง และยังสามารถทำงานร่วมกับตัว stylus นะครับที่สามารถรองรับแรงกดได้มากถึง 4,096 ระดับ ซึ่งการยกส่วนของตัวหน้าจอ ScreenPad Plus ขึ้นมานะครับก็ช่วยเปิดทางให้ระบบระบายความร้อนครับสามารถทำงานได้ดีขึ้นถึง 36% ระบายอากาศได้สูงขึ้นถึง 11% โดยทาง ASUS ก็ได้เรียกว่า AAS Plus ส่วนระบบของท่อ Heat Pipe เขาจัดให้เต็มที่ถึง 6 เส้นเลยทีเดียว ส่วนดีไซน์กับตัวเครื่องและก็วัสดุนะครับแม้รูปร่างหน้าตาจะดูคล้ายเดิมก็จริง แต่ว่ารอบนี้อัปเกรดวัสดุขึ้นมานะครับใช้เป็น body แบบโลหะทั้งหมด อย่างตัว cover นี่ก็เป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยพอร์ตของตัวเครื่องนะครับก็จัดมาให้นะครับทั้งช่อง HDMI แบบ Full Size ข้างๆก็เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวของหูฟัง 3.5 พร้อมกับไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับของตัวเครื่องแล้วก็การเสียบชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนด้านนี้ครับเป็นพอร์ต Thunderbolt 3 จำนวน 2 ช่องนะครับผมเป็นพอร์ตแบบ Type C นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต USB 3.2 ที่เป็น Type A แต่นี่แอบเสียดายนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายครีเอเตอร์เนี่ยมันควรจะมีช่องเสียบอ่านการ์ดมาด้วย ผมดูแล้วมันก็จะแถวนี้น่าจะได้ไหมอะเจาะรูเพิ่มได้ไหมอีกนิดนึง ด้านหน้าก็ได้ เหลือไหมอะ <laughs> คราวนี้ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงสเปคแบบเต็มๆของเจ้า Zenbook Pro Duo 15 ตัวนี้นะครับผม เริ่มจากตัวของ CPU นะครับ Intel Core i7 Gen 10 นะครับ 8 Core 16 Thread การ์ดจอก็เป็น NVIDIA นะครับ RTX 3070 จากที่เช็คมาครับ ตัวนี้มีค่า TGP สูงสุดถึง 110 วัตต์ เรียกว่าอัดไฟได้แรงกว่าโน้ตบุ๊กสายเกมมิ่งหลายตัวซะอีก อย่างตัว TUF Dash ที่เราเคยลองไปนะครับ ตัวนั้นค่า TGP อยู่ที่ 85 วัตต์เท่านั้นเอง ตัวนี้ 110 ให้แรมมา 32 GB นะครับ โดยความจำภายในก็1 TB ตัวนี้ก็เป็น SSD M2 PCIe หน้าจอ OLED 4K ขนาด 15.6 นิ้ว รองรับระบบสัมผัสนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน เป็น Pantone Validate Display นะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 440 nit ส่วนหน้าจอที่ 2 นะครับ เป็น Wide Format นะครับ 14 นิ้ว เป็นหน้าจอทัชสกรีนเช่นเดียวกัน และสามารถรองรับการใช้งานกับตัวปากกา stylus ได้นะครับ รองรับแรงกดได้ 4,096 ระดับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth 5.0 แบตเตอรี่นั้นอยู่ที่ 92 วัตต์อาว น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัมครับ ด้วยสเปคขนาดนี้นะครับ การใช้งานไม่ใช่ปัญหาของเจ้า Zenbook Pro Duo 15 OLED อยู่แล้วนะครับ ส่วนฟีเจอร์การใช้งานตัว ScreenPad Plus นะครับ ก็มีการอัปเกรดตัวของ Screen Expert เป็นเวอร์ชัน 2.0 เพื่อช่วยตอบสนองรูปแบบการใช้งานให้มีความง่าย แล้วก็เป็น user friendly มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์การใช้งานใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นพวก Windows Flick นะครับ Task Group Touchpad Mode หรือว่า View Max เมื่อเราสามารถทำการจัดแบ่งหน้าจอของตัว Zenbook Pro Duo นะครับให้เป็นหลายหน้าจอได้เนี่ยเราสามารถเซฟเก็บไว้เรียกว่า Task Group นะครับอย่างเช่นตัวที่ผมเลือกเปิด Work Mode ก็เห็นว่ามีการเปิดทั้ง Facebook นะครับผมแล้วก็ส่วนของหน้าเว็บไซต์ พร้อมกับส่วนด้านล่างก็จะเปิดทั้ง Line Messenger แล้วก็ Spotify เอาไว้ใช้งานด้วยเรียกว่าเปิด Task Group ทีเดียวเปิดมาพร้อมกันทีเดียว 5 หน้าต่างครับถ้าเกิดอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็สามารถจะเลือกสลับได้นะครับอย่างเช่นผมมีประชุมตอนบ่ายผมเลือก Meeting Time หน้าจอก็เปลี่ยนเลยครับด้านบนเป็น PowerPoint นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกไฟล์ OneDrive พร้อมกับห้อง Zoom เอาไว้ Join Meeting เสร็จแล้วถ้าเกิดมีการแชร์เอกสารหรือว่าแชร์หน้าจอ ก็สามารถกดสลับได้ทันที หรือเราทำงานเสร็จเร็วนะครับ ก็สามารถเลือกสลับมาที่โหมด Relax นะครับปั๊บเรียบร้อยครับ เปิด Netflix เปิด Spotify มี Line เอาไว้เช็คแชทคุยกันได้นะครับ เรียกว่ากดสลับโหมดทำงานได้ภายในคลิกเดียว ส่วนฟีเจอร์ของ Windows Flick นะครับ เราสามารถจะสลับหน้าจอบนและล่างได้ภายในการลากนิ้วสั้นๆนะครับ แบบนี้เราเลื่อนหน้าจอบนลงมาด้านล่าง นะครับก็สไลด์แบบนี้แล้วก็ลากขึ้นไปบนปุ๊บ แค่นี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวหน้าต่างพวกแอป Line พวกนี้ครับก็สามารถจะลากขึ้นไปจอบนจอล่างได้แบบนี้ปุ๊บ ดึงลงมาข้างล่างปั๊บเราใช้แค่การสะบัดปลายนิ้วเท่านั้นก็จะเป็นการสลับ 2 หน้าจอบนล่างได้เลยนะครับในแอปแต่ละตัวที่เราใช้งานกัน ส่วนใครต้องการจะเปิดดูข้อมูลแบบเต็มพื้นที่นะครับทั้งจอบนจอล่างก็สามารถใช้งานในโหมด View Max ได้นะครับซึ่งโหมด View Max ก็สามารถเรียกใช้งานได้ง่ายครับแตะลากลงมาเลือกไปที่ลูกศรนะครับก็จะกลายเป็นโหมด View Max แล้ว แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Touchpad Mode ครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอด้านล่างให้กลายเป็น Touchpad ได้ หรือจะเลือกใช้งานเป็นตัวของ Numpad ก็ได้เช่นเดียวกันครับก็สามารถเลือก Number Key ขึ้นมา เราก็จะมีตัวของ Set Keyboard มาใช้งาน จากปกติพวกโน้ตบุ๊กจอ 15 นิ้วอาจจะมีพวก Numpad ให้ใช้งานนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราก็เลือกใช้เป็น Touchpad แทน เพราะฉะนั้นสามารถจะเปลี่ยนตัวของหน้าจอด้านล่างให้เป็น Numpad Key ได้เผื่อใครต้องการใช้งานในพวกไฟล์ Excel ต่างๆ ก็สามารถใช้พวกนี้มา แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่คุ้นชินนะครับกับตำแหน่งของตัว Number Key บน ScreenPad Plus ก็ยังสามารถใช้ตัวของ Trackpad บน Zenbook Pro Duo นะครับเรียกตัวของ Numpad ขึ้นมาได้ด้วย และยังมีโหมดตัว Control Panel นะครับทำงานร่วมกับแอปจาก Adobe ได้ 4 โปรแกรม ทั้ง Photoshop Lightroom After Effects แล้วก็ Premiere Pro เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้หน้าจอ ScreenPad Plus นะครับทำงานร่วมกัน 2 จอพร้อมกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Premiere Pro นะครับในการเลื่อนปรับไทม์ไลน์ต่างๆ หรือการเลือกปรับค่าสีในส่วนของ Lightroom ส่วนในการใช้งานทั่วไปนะครับเผื่อใครที่อาจจะไม่ได้เล่นในฝั่งของ Creator เต็มรูปแบบขนาดนั้น ก็ยังสามารถทำงานแบบ 2-3 แอปพร้อมกันได้นะครับจอบนก็ใช้ทำงานครับทั่วๆไป ส่วนจอล่างก็สามารถจะเลือกเปิดโปรแกรมต่างๆ เข้ามาเสริมการใช้งานเช่นพวกโซเชียลต่างๆ เอาไว้แชทก็ได้ด้วย ซึ่งตัว Zenbook Pro Duo นะครับแต่ผมใช้งานมาเนี่ยผมเลือกที่จะแบ่งหน้าจอประมาณ 5 ส่วน ก็คือด้านบนอาจจะเปิดเป็น 2 เว็บนะครับหรือว่าเป็น 2 โปรแกรมก็ตามที ส่วนแผงด้านล่างที่เป็น ScreenPad Plus ตอนที่ไม่ได้ทำงานตัดต่อเนี่ยผมก็อาจจะเลือกเป็นตัว Spotify นะครับเอาไว้คุมเรื่องของเพลง ระหว่างที่เราทำงานอยู่ อีก 2 หน้าต่างก็อาจจะเป็น Line หรือว่าเป็น Facebook Messenger สำหรับเวลาแชทติดต่อคุยงาน เรื่องพกเครื่องเดียวนะครับสามารถทำงานที่ออฟฟิศยกกลับบ้านหรือไปทำงานข้างนอกได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องหาจอเสริมมาต่อเพื่อเปิดทำงานหลายๆแอปพร้อมกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นความดีงามของเจ้า Zenbook Pro Duo นะครับเพราะว่ามีทั้งหน้าจอด้านบนกับหน้าจอ ScreenPad Plus ที่อยู่ด้านล่างนั่นเอง ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมี 2 จอแบบนี้แบตเตอรี่การใช้งานทั่วไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับการเปิดใช้งานหน้าจอเดียวนะครับผมเป็นจอด้านบนเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 7 ชั่วโมงกว่าๆครับผมถ้าเกิดว่าเปิดใช้งาน 2 จอพร้อมกันบนแบตเตอรี่นั้นอยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งครับส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องของ Zenbook Pro Duo นะครับนอกจากตัวเครื่องปากกา stylus นะครับผมก็ยังมีตัวของ stand นะครับเป็นขาตั้งเอาไว้แปะด้านล่างตัวเครื่องแล้วทำให้สามารถยกขึ้นมาได้นะครับทำให้เวลาทำงานเนี่ยก็จะมีองศาที่ดีขึ้นในการพิมพ์ในการใช้นั่นเอง แล้วก็ยังมีตัวของ palm rest ครับหรือว่าที่พักข้อมือนั่นเอง เราสามารถจะเอามา วางไว้นะครับฟึบแบบนี้ทำให้เวลาทำงานนะครับก็จะมีตัวพักแขนนะครับช่วยให้ข้อมือไม่มีการยกหรือเกร็งมากเกินไป ส่วนตัวของหม้อแปลงนะครับ รอบนี้ ก็ยังมาไซส์ใหญ่เหมือนเดิม แต่ผมรู้สึกแล้วเหมือนกับเบากว่าตัวรุ่นที่แล้วเหมือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็จ่ายไฟสุดที่ 240 วัตต์นะครับ เป็นหัวชาร์จกลมๆ นี่แหละอ๋อยังไม่หมดเขาบอกว่าจะได้กระเป๋าแถมให้ด้วยนะครับในชุดขายของตัว Zenbook Pro Duo 15 OLED ตัวนี้ครับ สรุปไฮไลท์ของ Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ แสดงผล 4K บน panel แบบ OLED นะครับเรียกมาพร้อมกับ ScreenPad Plus นะครับที่ออกแบบมาเพื่อช่วยงานในสายครีเอเตอร์โดยเฉพาะทั้งการทำงานร่วมกับแอปในตระกูล Adobe ใช้เป็นหน้าจอที่ 2 ทำ shortcut ต่างๆ ได้ เรื่องความแรงนั้นไม่ต้องกังวลกัน เพราะว่ามาพร้อมกับ Intel Core i7 Gen 10 นะครับ 8 Core 16 Thread และก็ยังอัด GPU ตัวเทพมาให้ด้วยกับ RTX 3070 จาก NVIDIA เรื่องครอบคลุมงานสร้างสรรค์ทุกรูปแบบทั้งการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการใช้stylus ในการวาดขีดเขียนทำ drawing เรียกว่าเป็นเครื่องที่ซื้อไปแล้วจบครบเลยนะครับ เพราะว่าอัดแรมให้ถึง 32 GB และความจำภายในถึง1 TB มาในราคานะครับ 99,990 บาทนะครับผม นอกจากนั้นมีประกันแบบ local on-site service นะครับผมเรียกว่าไม่ต้องแบกเครื่องไปที่ศูนย์บริการ เราสามารถโทรเรียกนัดช่างให้มาซ่อมที่บ้านหรือที่ทำงานเราได้เลยครับ พร้อมกับประกันแบบ International Warranty นะครับผม ทั่วโลกเลย 3 ปี แถมมี Perfect Warranty นะครับผมไม่ว่าจะทำเครื่องตกหล่นกระแทกเสียหายยังไงก็ตาม สามารถทำการเคลมได้ภายในปีแรก แถมยังมี Microsoft Office Home and Student นะครับ 2019 สามารถใช้งานเอกสาร Word Excel PowerPoint ได้ทันทีที่เปิดเครื่องเนี่ยครับใครที่มองหาโน้ตบุ๊กตัวท็อปสำหรับสายครีเอเตอร์นะครับทำงานในฝั่งของดิจิตอลนะครับทั้งเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ การทำพวกภาพต่างๆนะครับผมก็ลองมาดูตัวของ Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED ตัวนี้ได้นะครับผมขนาดตัวเครื่องจะเป็น UX 582ครับ เรียกว่ามาต่อยอดจากตัว Zenbook Pro Duo ตัวที่แล้วนะครับ อัปเกรดสเปคขึ้นมาหลายอย่างเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มาคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ สวัสดีครับ